สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอ็ดข้าวต้มผัดเด้อจ้า นี่ค่ะ แช่ใส่ใบเตยอย่างดี เอาข้าวเหนียวมาแช่ใบเตย กับเม็ดถั่วเหลือง อันนี้ก็เตรียมกล้วยใส่ข้าวต้มผัดค่ะ ใบตองก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ยังบ่ได้ออกมาจากในบ้าน ในตู้บ้านค่ะ นี่ค่ะ กล้วย กล้วยบ่ได้แพงปานใดเด้อค่ะ หวีละยี่สิบค่ะ เอามาทำเป็นจ่ายข้าวต้มผัดจ้ะ นี่จ้ะ ไปขายตลาดคลองถม สลับกับขนมไส้เทียน นี่จ้ะ แบบบ้านๆ นอกเฮานี่แหละ แบบบ้านๆ เงินก็บ่ขาดกระเป๋า มีหยังเฮาก็เฮ็ดไป เฮ็ดหยังได้เฮ็ดไป ปลูกผักปลูกมีไป พอได้กินได้ใช้ เนี่ย บ่ต้องไปดอกกรุงเทพฯ น่ะ ค่าใช้จ่ายมันหลาย อยู่บ้านเฮามันก็มีความสุขแล้ว อยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ด เนี่ย แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง บ๊ายบาย